ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกๆคนนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อจากบทที่แล้วนะคะ วิชากราฟิกนะคะ วิชาโปรแกรมกราฟิกนะคะ จากบทที่แล้วนักศึกษาสามารถมองรูปของพระองค์ได้กันไหมเอ่ย อาจารย์คิดว่านักศึกษาทุกคนน่าจะมองกันได้ ทีนี้ภาพที่โชว์ขึ้นตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งภาพที่อาจารย์อยากให้นักศึกษามอง อาจารย์ไม่ได้ทะลึ่งนะ อาจารย์อยากให้อยากอยากให้นักศึกษามองว่านักศึกษาเห็นอะไรในภาพนี้บ้าง ติ๊กตอก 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 อ่ะ สิ่งนัก สิ่งแวบแรกที่นักศึกษาเห็น ก็คือผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันถูกต้องไหมคะ ทีนี้สิแต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้นักศึกษามองในภาพนี้นะคะ มีปลาวาฬ ปลาวาฬหรือปลาโลมาวะ มีปลาโลมา ขอโทษ <laughs> ในภาพนี้นะคะ มีปลาโลมา อาจารย์อยากให้นักศึกษาลองนับดูว่ามีปลาโลมากี่ตัว เดี๋ยวนักศึกษาก็ย้อนเทปไปดูนะคะว่าแล้วลองนับดู แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยตอนท้ายบทนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วในบทที่สองนะคะ บทที่สองก็คือ ต่อจากคราวที่แล้วก็คือ คราวที่แล้วเรารู้จักกราฟิกแล้วว่ากราฟิกมันคืออะไรเนาะ ทีนี้เราจะมารู้จักประเภท แล้วก็ขนาด ขนาดของมัน แล้วก็การจัดเก็บว่าควรจะเก็บเซฟเป็นแบบไหนดีถึงจะเหมาะสมต่องานนั้นๆนะคะ สาระสำคัญของบทนี้ เราจะสามารถก็คือต่อจากคราวที่แล้วนั่นเอง เราจะสามารถออกแบบภาพแบบเวกเตอร์แล้วก็บิตแมปได้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าเราจะใช้เวกเตอร์หรือบิตแมปดีในสถานการณ์นั้นๆนะคะ สรุปง่ายๆเลย ภาพเวกเตอร์จะเป็นไฟล์ที่มีขนาดเล็ก พื้นที่การจัดเก็บน้อย ไม่ว่าจะย่อหรือขยาย ภาพจะไม่เสียรูปทรง ความละเอียดของภาพก็จะไม่มีทางลดลง ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนภาพบิตแมปก็คือจะเป็นภาพที่มีความละเอียดที่ต่างกัน แต่ภาพลักษณะนี้จะเหมาะสำหรับที่ต้องระบายสีให้เป็นสีธรรมชาติ แต่ไฟล์ภาพค่อนข้างที่จะใหญ่ มีพื้นที่ใช้พื้นที่เยอะ เมื่อขยายความละเอียดของภาพก็จะ drop ลง ก็คือเราจะมองไม่ชัด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาพแตกนั่นเองนะคะ ทีนี้ภาพเวกเตอร์ก็จะมีในไฟล์นามสกุลที่ต่างกัน ดังนี้ก็จะมีนามสกุลดังต่อไปนี้นะคะ เอ ไอ ดี อาร์ ดับเบิลยู ซี อาร์ ดับเบิลยู อี พี เอส พี เอส อี พี เอส ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วปกสิ่งที่เราจะใช้กัน เราจะใช้ พี เอส หรือไม่ก็ เอ ไอ นะคะ เอาไว้ออกแบบ ต่อมาภาพ bitmap ก็คือไฟล์ที่ทำจากโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์กล่าวไปเมื่อกี้ ก็คือเซฟออกมาเป็นไฟล์รูป สามารถนำไปเผยแพร่และเอาไปลงได้ตามตามไอ้นี่ต่างๆได้ ทีนี้ไฟล์นามสกุลที่เราจะใช้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ เจ พี จี ก็คือเหมาะกับภาพถ่าย เอาไปทำเว็บ GIF ก็เอาไปทำเว็บได้ และ GIF ความสามารถพิเศษของ GIF ก็คือภาพนั้นจะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ โปรแกรมที่ใช้สร้างไฟล์เหล่านี้ก็ประกอบไปด้วย Photoshop โปรแกรมที่เราจะใช้เรียนกันนะคะ ก็คือโปรแกรม Photoshop นั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนเนื้อหาต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทิ้ง PowerPoint ตัวนี้ไว้ให้นักศึกษาไปโหลดไว้อ่านได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าโปรแกรม ถ้าอาจารย์พูดถึงโปรแกรมที่สำหรับงานกราฟิก เอาจริงนักศึกษาใช้กราฟิกอยู่ทุกวี่ทุกวัน นักศึกษาอาจจะไม่รู้ตัว เช่น แอปพลิเคชันที่นักศึกษาเอาไว้แต่งภาพ นักศึกษาถ่ายรูปลง Facebook ถ่ายรูปลง ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Canva นักศึกษาเข้าไปใช้โปรแกรมกราฟิกแล้วนะคะ แต่ถ้ากราฟิกสำหรับการศึกษา อย่างโปรแกรมนี้คือโปรแกรม Paint นักศึกษาอาจจะเห็นในโปรในคอมทุกเครื่องจะต้องมีนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกระดาษเปล่า แล้วก็มีเครื่องมือให้ มีจานสีให้ละเลง นักศึกษาก็จะวาดรูปทรงออกมา นักศึกษาก็เทสีลงไป อันนี้ก็คือโปรแกรมกราฟิกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาโปรแกรมที่เราจะใช้เรียนกันก็คือโปรแกรมตัวนี้นะคะ โปรแกรม Photoshop โปรแกรมช่วยออกแบบ เดี๋ยวเราจะออกแบบแบนเนอร์เว็บ โลโก้เว็บ เราก็จะมาใช้โปรแกรมนี้กัน พอเราเรียนโปรแกรมนี้เสร็จในคลาสต่อไปเราจะต้องสร้างเว็บ เราจะต้องเอาโปรแกรมตัวนี้ไปออกแบบตัวนี้เพื่อไปใส่ในโปรแกรมสร้างเว็บอีกทีหนึ่งนะคะ อาจารย์ถึงบอกว่าโปรแกรมนี้สำคัญมากๆ ต่อมาอีกโปรแกรมหนึ่งที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ ก็คือโปรแกรม PowerPoint ก็คือเป็นกราฟิกการนำเสนอเป็น Presentation อย่าง สิ่งที่อาจารย์สอนอยู่นี้ อาจารย์ก็ใช้โปรแกรม PowerPoint ทำนะคะ แต่ทีนี้จะทำยังไงให้งานมันออกมาดูดี ดูแพง ดูหรู ก็อยู่ที่นักศึกษาจะเป็นคนออกแบบนะคะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับกราฟิกแบบสองมิติ กราฟิกแบบสองมิติก็จะเป็นลักษณะภาพวาดรูปถ่าย ภาพลายเส้นต่างๆ แต่ถ้าเป็นสามมิติก็จะเป็นนูน มีทรงออกมาให้เราเห็นนะคะ ก็คือมันดูมีมิติขึ้นมาอีกมิติหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปดู ไปดูหนัง เวลาเราใส่แว่น เวลาเขาบอกว่าเป็นภาพสามมิติ ภาพมันก็จะออกมาเหมือนเสมือนจริง ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปดู โฟร์ ดี สี่มิติ ทีนี้สี่มิตินี่คือได้ทั้งสัมผัส ได้ทั้งภาพ ได้ทั้งความรู้สึกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้คืออันนี้คือตารางแตกต่าง นักศึกษาอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าเวกเตอร์ภาพค่อนข้างละเอียด ไม่แตก bitmap จะแตกนะคะ ทีนี้ กลับมาที่รูปนี้ นักศึกษาเห็นอะไรในภาพนี้บ้าง หนึ่งที่จะเห็นแน่ๆเลยคือ ภาพผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีปลาโลมาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย เฉลยเลยนะ อันนี้หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว แล้วก็สิบตัวนะคะ สรุปแล้วคือปลาโลมาในรูปนี้มีทั้งหมดสิบตัว ทำไมอาจารย์ถึงเอาภาพนี้มา ภาพนี้มันเป็นภาพกราฟิกอย่างหนึ่ง ที่เราสามารถมองได้หลายแบบ ถ้าเรามองไกลๆเราก็เห็นเป็นขวดโหล แต่ถ้าเรามองเข้ามาใกล้นิดนึง เราก็จะเห็นมีผู้หญิงกับผู้ชายกอดกัน แต่ในผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันนั้น ก็แฝงไปด้วยปลาอีกหลายๆตัวที่เวียนว่ายอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ด้วย กราฟิกเป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นักศึกษาอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนนะ อาจารย์ไม่ค่อยเก่งทางทฤษฎีเท่าไหร่ เดี๋ยวคลาสต่อไปเราจะมาลงมือปฏิบัติกัน น่าจะอยากเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลาสหน้า